สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการลองดูดินะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมนะครับไปลองดูลองทำในสิ่งที่ผู้ชมนะครับอาจจะไม่เคยรู้ไม่เคยลองนะครับเรื่องไหนที่คุณผู้ชมนะครับอาจจะไม่รู้เราจะพาคุณผู้ชมไปลองดูกันนะครับซึ่งวันนี้อยู่กับผมนะครับเจมส์นะครับแล้วก็
น้องแพนค่ะ
นะครับวันนี้เราอยู่กันที่นี่นะครับวัดจันทนารามนะครับในวันลอยกระทงก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาถามคำถามวัยรุ่นสุดคิ้วนะครับในประเด็นที่ว่า
ลอยกระทงปีนี้นะคะ คุณอยากจะลอยหรือว่าระบายอะไรออกมากับเราค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นคนไหนนะครับที่เป็นวัยรุ่นสุดคิ้วนะครับเดี๋ยวไปเจอกันเลยวันนี้นะครับผม
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่กับสองสาวสุดฮอตเลยของวิทยาลัยเขาเรียกว่าวิทยาลัยพยาบาลใช่ไหมคะค่ะคำถามสุดคิ้วประจำงวดนี้ของเรามีอยู่ว่าในวันลอยกระทงปีนี้ คุณอยากจะลอยหรือระบายอะไรออกมากับเราคะ
ก็ทั่วๆไปเลยเนาะคนก็อยากจะลอยความทุกข์ออกไปอะไรอย่างนี้คือแบบว่าในปีต่อไปหรือแบบในต่อๆไปก็อยากให้มีความทุกข์เข้ามาเลยอะไรอย่างนี้ก็ให้ประสบผลสำเร็จในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ขอให้สมหวังนะคะ และอีกคนล่ะคะ
ค่ะก็ ลอยสุขภาพแบบว่าโรคภัยที่มันไม่ดีนะคะ ลอยอะไรอะสิ่งที่มันไม่ดีเข้ามาในชีวิตเราก็ให้ลอยออกไปออกไปกับกระทง
มีคู่มาลอยกันหรือเปล่าวันนี้
ไม่มีค่ะก็ลอยกับเพื่อนๆกันเยอะอะค่ะ
มาลอยกับเพื่อนๆ ไม่มีคู่เลยเหรอคะเดี๋ยวเราจะฝาก Facebook หรือฝากเบอร์ไว้หน่อยเผื่อเหงาจะได้ให้ใครทักเข้ามา เป็น Facebook ดีกว่า
Facebook เนาะค่ะแพลวค่ะ
แพลวเฉยๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ PRAEW ค่ะ
ขึ้นรูปเราหรือเปล่าคะ ค่ะลองหากันดูนะคะ แพลวแล้วก็หน้านี้เลยค่ะ อีกคนนึง
ค่ะเฟซก็เสาวภาเนียมเพาะเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
อีกรอบค่ะ
เสาวภาเนียมเพาะค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กับสาวสวย4คนนะครับผมแนะนำตัวเองก่อน
แววค่ะ
เครือค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับผมน้องๆนะครับวันนี้เรามีคำถามนะครับอยากจะถามน้องๆว่าถ้าเกิดวันเนี้ยวันลอยกระทงเนี่ยมีอะไรอย่างหนึ่งที่น้องอยากจะระบายหรือแบบลอยออกไปจากชีวิตเนี่ยอยากจะลอยอะไรออกไปนะครับแล้วเพราะอะไรครับ
ลอยความสวยอะชีวิตจะได้ดีขึ้น
อ๋อความซวยตอนนี้มีความซวยเยอะใช่ไหมฮะ
สวยมากค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ขี้เกียจ
แต่ตอนนี้แบบ ความเครียดนี่เต็มเลย
เต็มดีเว้ยปีหน้าเอ็นแล้ว
อ๋อครับผม
ลอยความขี้เกียจเหมือนกันค่ะ
ความขี้เกียจนะครับ
สิ่งที่ไม่ดีอะค่ะตอนนี้เยอะค่ะเยอะสิ่งไม่ดีเยอะมาก อยากระบายอะค่ะเหงามากเลย
ระบายสีหรือเปล่าคะระบายอะไรคะ
ระบายสีก็ได้ค่ะ <laughs> สวยๆอะ
สวยๆใสๆอะค่ะ สรุปคืออยากจะระบายว่า
แบบเหงาอะอะไรอย่างงี้
ฝาก Facebook ไว้หน่อยได้ไหมอย่างนั้น
อ๋อ
ให้เลยปะ ไม่ต้องเคสอะไรเธอพูดขนาดนี้นะ
ไม่ดีกว่าค่ะ
ไม่ได้เหรอ
วรยาชีสเค้ก
วรยาชีสเค้ก VORAYA วรยานะคะ แต่
แต่ระบายคือเหงาไม่มีแฟนไม่มีอะไรอยากมีแฟนมาก
เอาอีกแล้ว อยากมีแฟน อ่อยน้อย เดี๋ยวจะหาว่าหนูแรงป่านะคนกันเองอันนี้รู้จักกันมาก่อนค่ะ คือ เหงา ไม่มีแฟน
ใช่
จริงๆหน้าอย่างนี้มีแฟนก็แปลกนะพี่ว่า มีเฟซบุ๊กไหมไหนฝากเฟซบุ๊กไว้หน่อย
มีชื่อถุงแต้ม
ถุงแต้มไอ้นี่ที่คุยกับพี่โดมในเฟซบุ๊กหรือเปล่าเนี่ยใช่ปะเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะมันคุยกับพี่โดมว่าอะไรถุงแต้มนะคะ
ค่ะ ก็มาลอยปีนี้ก็อยากจะเอาสิ่งที่ไม่ดีค่ะ ออกจากชีวิต แล้วก็มาขอขมาแม่น้ำคงคาด้วยที่เคยใช้อะไรเงี้ยเหมือนเป็น <laughs> แม่น้ำก็มีบุญคุณกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมาลอยแล้วก็อีกอย่างที่มาลอยก็อยู่บ้านเหงาไม่มีเพื่อนก็เลยมาลอยกับเพื่อน
ครับผมแล้วแฟนมีไหมครับ
แฟนจมน้ำตายแล้วค่ะ
จมน้ำตายแล้วนะครับแฟนโหแฟนดูอยู่นี่สะดุ้งโยงเลยเนี่ยครับผม
คือมาลอยเพื่อความทุกข์ค่ะ เพื่อปล่อยความทุกข์ออกจากตัว
แล้วความทุกข์มันหายไปกับสายน้ำเลย แล้วนี่มาลอยกันสองคนไม่พาแฟนมาด้วยครับ
นี่แฟนกำลังมา
อ๋อแฟนกำลังมานะครับผมขอบคุณมากครับ
ใบเฟิร์นค่ะ อยากใช้ผู้ชายเข้ามาเยอะๆ ขอเกรดสีทุกตัวด้วยปีเนี้ย
เยอะไปไหมหนูไหวไหมเนี่ยหนูอยากให้ผู้ชายเข้ามาเยอะๆมีแฟนหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
ไม่ใช่แฟนมาดูมันระเบิดรายการเราทำยังไงเนี่ยมีหรือเปล่าเนี่ย
มีค่ะไม่มี
อันแน่อยากให้ดูอ่ะขอเข้าไปส่องเฟซหน่อยชื่ออะไรคะฝากไว้
ใบเฟิร์นค่ะใบเฟิร์นสาวภา
คือคำถามเขาให้ลอยไปให้ผู้ชายลอยเข้ามา
คำถามเรานี่คือจะอยากจะลอยระบายอะไรออกมา แต่นี่คืออยากจะให้ผู้ชายเข้ามาเยอะ
เอาแบบผู้ชายที่เหี้ย ไปได้ปะได้ปะ
ๆตืดเซนเซอร์เซนเซอร์ตืด
เออผู้ชายอย่างนั้นออกไปอ่ะผู้ชายดีเข้ามา
อ๋อจากการเราจะเป็นผู้หญิงที่น่าอิจฉาที่สุด น่ากลัวเด็กสมัยนี้เลยอ่ะคนนี้บ้างอยากจะลอยอยากจะระบายอะไรคะ
อยากลืมคนเก่า
คนไหนอะ
ไม่บอกได้ปะคะ
ไม่มีไม่บอกชื่อเหรออ๋อไม่เป็นไรอะไหนๆก็จะลืมคนเก่าแล้วก็ขอต้อนรับคนใหม่เลยละกันอ่ะให้คนใหม่เข้าไปดูเฟซแล้วกันชื่อเฟซว่าอะไร
ไม่เอา
ไม่ดู สวยไม่พอสวยต้องหยิงด้วย ค่ะขอบคุณค่ะ กล้องช็อตอะ ฮะอ้าวเฮ้ยแกหนูจะจัดเลยตอบคำถามมาก่อนค่ะ
ตอบว่าอะไรเดีย
ไม่รู้เหมือนกัน คนนี้มาบ่อยเจอบ่อยไปนะคนเนี้ยเจอบ่อยมากเลยอะ
เจอทุกงานค่ะ
มันสะดุดตาจริงๆนะจะไม่เจอได้ไงเราก็เราสนิทกันนี่ใช่ไหม
ไม่เรืองแสงด้วย
คนนี้ปากไม่เรืองแสงแต่มันก็เรืองแสงทั้งตัวนะวันนี้ ลอยกระทงปีนี้อยากจะลอยอยากจะระบายอะไรออกมา
อยากจะลอยความเหงา ความเศร้า
เจอกี่ทีมันก็โสดเนาะอยากให้แฟนมาดูนะเพจเนี่ยอยากให้แฟนเข้ามาดูลองดูดิเนี่ย
คนไหนคะ
อย่าให้พูดชื่อเลยมันเยอะแล้วกันเดี๋ยวนับก่อนนะ
ไม่มีจริง
โสดอย่างนี้ หาคู่อยู่หรือเปล่าปีนี้ลอยกระทงกับใคร
ๆคงจะต้องลอยคนเดียว alone ตลอด
แล้วกูล่ะ
ไปคนเดียว
ขอโทษเซ็นเซอร์แล้วกูล่ะ ลอยคนเดียวเหรอ
ลอยกับแฟนก็ได้ค่ะ
ค่ะ อยากจะลอยเกรดที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตค่ะ
ตอนนี้ได้เกรดเท่าไหร่ครับเนี่ย
3.97 ค่ะ
จะได้ประมาณสัก4เลยใช่ไหม
ใช่อ่ะ
โอเคครับผม
อยากจะลอยสิ่งที่เคยทำผิดพลาดทั้งหมดไปค่ะ
อ๋อสิ่งที่แบบญาติแบบเริ่มต้นสิ่งดีๆใหม่หมดโอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ลอยการบ้านค่ะ
การบ้านหนอแบบลอยแบบให้หายไม่มีการบ้านสักอย่าง
เลย
แต่ตอนนี้การบ้านเยอะมากเลย
มาก
ค่ะก็ไม่อยากลอยอะไรค่ะ ทุกอย่างมันก็ดีอยู่แล้วค่ะ
ตอนนี้ perfect มากชีวิต
คือว่าสิ่งผิดพลาดในชีวิตมันก็ถ้าเราลอยออกไปมันก็จะไม่มีบทเรียนในชีวิตใช่ไหมคะถ้าเราเก็บตัวไว้แล้วก็ข้างหน้าจะไม่ทำผิดอีกอะค่ะ
เหมือนกับว่าเก็บสิ่งที่ไม่ดีเป็นบทเรียนให้เราได้เรียนรู้และจดจำและทำต่อไป เก็บกันบ้านเข้าไปด้วยเอาเข้าไปด้วยนะครับแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กับพิธีกรของเรานะครับ ที่วันนี้นัด5 โมงถึง4 โมงเนี่ยประมาณนี้ก็มาประมาณทุ่มหนึ่งนะครับผมก็ต้องถามกันเลยนี่คำถามประจำวันนี้ ถ้าเกิดน้องดีมนะครับอยากจะลอยอะไรสักอย่างหนึ่งไปจากชีวิตหรือว่าระบายอะไรออกมาจะระบายหรือลอยอะไรออกไปนะครับผมแล้วเพราะอะไร
ก็ลอยความเครียดออกไปเพราะตอนเนี้ย เครียดเยอะมาก
นี่มาสายเดี๋ยวเครียดเลยเหรอ
เครียดเรื่องเรียนเรื่องอะไรต่างๆนานาเรื่อง
มันต้องมีเกมมาแอดหาแฟนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เราไม่มีโอเคเดี๋ยว ผมจะรับหน้าที่เป็นแต่เพียงนี้นะครับเดี๋ยวให้น้องดีมต่อเลยแล้วกันไปละบ๊ายบาย
ก็จะลอยปลา มันจะได้ไปอยู่ในแม่น้ำไปหาเพื่อนมัน
แล้วไม่ใช่ไม่ลอยกระทงเหรอ
ลอยก็ลอยกระทงลอยไปแล้วลอยเต่าไปแล้ว กระทงเต่า แล้วปลาไหลอะปลาไหลปลาไหล ปลาไหลไม่ลอยปลาไหลมันน่ากลัว ลอยคอค่ะเพราะว่าจะได้รอคอย กำลังรอคนมาลอยกระทงอยู่ โสดนะคะโสดอยู่ปะคะโสดอยู่ค่ะ แจกเฟซไหมคะไม่แจกค่ะ ยิงกันเนี่ย ค่ะวันลอยกระทงปีนี้อยากลอยความโง่ออกไปค่ะมันจะได้สอบติดมหาลัยกับเขาสักทีค่ะ ลอยผู้ชายเฮงซวยค่ะลอยไปไกลๆเลย ลอยพุงแล้วกันค่ะอ้วนเกินไปแล้ว
ลอยเรื่องไม่ดีทั้งหลายเลยค่ะแล้วก็รูปร่างไม่ดีให้เป็นเฟชชี่ที่หน้าตาดีในคณะ
ลอยความทุกข์ทั้งหมดที่เข้ามาในชีวิต
มีความทุกข์อะไรบ้างคะ
ทุกอย่าง หาความรักเรื่องเรียน
ผมก็ลอยเรื่องเกรดเรื่องการเรียนอะไรครับสิ่งที่ไม่ดีเอาไปครับ
ก็ขอให้ลอยกระทงปีนี้มีทุกสิ่งที่ดีเข้ามานะคะ
ลอยกระทงปีนี้ก็อยากจะลอยสิ่งที่ทำไว้ทำความไม่ดีที่ทำไว้กับพ่อแม่ลอยไปตามน้ำครับปล่อยทิ้งไป ครับอยากจะลอยความขี้เกียจครับทิ้งออกไป
ของผมก็จะเหมือนคนนั้นครับคือ ลอยสิ่งที่ไม่ดีที่ทำให้กับพ่อแม่ออกไปครับ
ก็ลอย ผลการเรียนปีที่แล้วไปครับเรียนไม่ค่อยดีครับ
ความขี้เกียจ ความขี้เกียจมีอะไรคะ ก็เกี่ยวกับเรื่องการเรียนค่ะอยากขยันเรียนมากกว่านี้จะได้มหาลัยดีๆค่ะ
ก็ทุกอย่างเลยค่ะที่แบบว่ามันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ลอยไปหมดเลย
แล้ววันนี้ทั้งสองคนมีคู่มารอหรือยังคะไม่มีค่ะอยากหาไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะหาเฟซบุ๊กได้นะคะ
อ๋อ
ตามชื่อที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะลอยกระทงกันแล้วนะคะ มีแพนกับเพื่อนๆค่ะจะลอยกระทงด้วยกัน อันนี้กระทงของแพนค่ะทำมาจากโคนไอติมแล้วก็ขนมหวาน เกิดชาติหน้าจะได้มีของกินเยอะๆ ของแม่อันนี้ทำมาจากดอกบัวค่ะอันนี้แม่แพน ของเพื่อนก็ทำมาจากดอกบัวเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปลอยกระทงพร้อมกันนะคะ
ตอนนี้เราก็ไม่ทราบนะว่าเขาอธิษฐานอะไรกันนะครับผมเหมือนจะอธิษฐานเยอะมากเลยนะครับ นานมากเลยครับ
โอกาสได้ร่วมสร้างระฆังด้วยระฆังใบนี้ราคา300,000 กว่าบาท นะก็ยัง เจ้าภาพอีก
อธิษฐานเยอะขนาดนี้อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้นะครับ
ครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับความคิดเห็นของวัยรุ่นสุดคิ้วนะครับที่เราไปสัมภาษณ์กันในวันนี้นะครับ ก็คงจะเต็มอิ่มกันเลยนะครับ ผมก็ต้องขอบคุณน้องๆมากเลยที่มาให้สัมภาษณ์กันในวันนี้นะครับ ผมแล้วก็ขอบคุณสถานที่ด้วยนะวัดจันทนารามที่ให้เราเดินเที่ยวนะแถวๆนั้นแหละนะสัมภาษณ์น้องๆกันอย่างเต็มอิ่มเลยนะครับ ผมก็เดี๋ยวเราไปติดตามช่วงอื่นต่อกันได้เลยนะครับผม
ครับช่วงนี้ก็อยู่กับพวกเรานะครับรายการลองดูดิครับแล้วสำหรับวันนี้เราก็จะมาพาท่านผู้ชมไปลองของมาแชร์ความ รู้สึกแล้วก็ประสบการณ์ดีๆจากผู้ที่มีประสบการณ์จากการลดความอ้วนนะครับผม และนี่ครับคือพี่ปอนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่ปอครับ เหตุผลหลักที่พี่ปอได้ลดความอ้วนเนี่ยมันเป็นมีเหตุผลอะไรบ้างครับที่พี่ปอเลือกที่จะลดความอ้วนครับ
อ๋อพี่เกิดอุบัติเหตุครับวันหนึ่งพี่ก้าวขึ้นบันไดแล้วประสบอุบัติเหตุกระดูกร้าวกระดูกข้อเท้าร้าวมันตกบันไดฮะทีนี้หมอก็เลยเริ่มให้พิจารณาตัวเอง
อืม
โดยการให้ลดน้ำหนักตอนนั้นก็ไม่เชื่อฮะโกรธหมอมากเลยว่าทำไมหมอพูดว่าเราอ้วนอะไรเงี้ย พอจริงๆก็ดูดีอะตอนนั้น
อ๋อครับผม <laughs> แล้วน้ำหนักที่สูงที่สุดของพี่ที่เคยมีมาครับน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่
สูงที่สุด89ครับ
ครับ89แล้วน้ำหนักที่พี่ลดได้ต่ำที่สุด
ตัวจะระเบิด ตอนนี้อยู่ที่66ครับ
66แล้วเคยมีต่ำกว่า66ไหมครับ
ก็มีไปถึง64ก็มีครับ
โอ้ 64
ครับแล้วตอนนี้ก็เพิ่มน้ำหนักขึ้นมา
ครับผมแล้วด้วยระยะเวลาครับพี่
ครับ 3 เดือนครับผม
3 เดือนโอ้โหเป็นเวลาที่เร็วมาก3
ครับ
เดือนนี่กี่กิโลครับพี่
รู้สึกจะ25 กิโล24 กิโล
โอ้ 3 เดือน24
ประมาณนี้
25 กิโลนะครับท่านผู้ชมนะครับถ้าใครอยากจะลดน้ำหนักนะครับในที่เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้ก็เดี๋ยวติดตามต่อไปเลยว่าเขาลดยังไงเขาทานอะไรหรือว่าเขาออกกำลังกายหรือเปล่าครับก็สำหรับคำถามต่อไปนะครับ
ครับ
ในการลดน้ำหนักของพี่เนี่ยพี่เลือกรับประทานอาหารอะไรบ้างครับ
ช่วงแรกของเดือนเนี่ยพี่จะแบ่งเป็น3 เดือน
ครับ
เดือนที่หนึ่งเนี่ยพี่จะควบคุมอาหารอย่างเดียวนะฮะส่วนเดือนที่สองพี่จะมาออกกำลังกายด้วยเดือนที่สามก็ออกกำลังกายหนักเลยส่วนช่วงของเดือนแรกควบคุมอาหารก็คือพี่ทานเฉพาะแกงจืดต้มจืดนะฮะ ช่วงเช้าตอนเย็นก็จะเป็นผลไม้ประมาณสองสามชิ้นอะไรประมาณเนี้ยครับก็คือหักไปเลย
อืม แล้วอย่างมื้อเช้าอะครับพี่ทาน
ครับ
แกงต้มจืดอย่างเดียวนะครับแล้วทำไมพี่ถึงไม่ทานข้าวด้วยครับ
ครับ พี่ว่าข้าวมันมีปริมาณแคลอรี่ที่สูงนิดนึงนะครับคือพี่ไม่ต้องการที่จะเอาแป้งเข้าร่างกายเลยเพราะว่าพลังงานสะสมที่จะได้จากแป้งเนี่ยมันเยอะพอสมควรอยู่แล้วฮะ ครับพี่ก็เลยเลือกทานแต่ผักให้มีวิตามินเข้ามาแค่นั้นเอง
ครับแล้วพี่ไม่หิวเลยครับเพราะว่าเท่าจากที่ผมค้นในอินเทอร์เน็ตมานะครับว่าในการกินของคนแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีการจำกัดแคลอรี่เอาไว้นะครับผมไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ ฮะหิวมากเลยครับช่วงแรกนะฮะแต่มันจะหิวสักประมาณ3-4วันถ้าทนได้ประมาณ 3-4วันเนี่ยเราจะเริ่มชินละ
อ๋อ อ่า
ชินกับร่างกายที่เป็นอยู่
จะอยู่ตัว
ใช่ใช่
อ่า
คืออย่างนี้นะฮะร่างกายของคนเราเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยต้องการประมาณ2,000กิโลแคลอรี่
อืม
ซึ่งเราก็ไปดูพวกอาหารอะไรเนี่ยจากทางอินเทอร์เน็ตว่าจำนวนแคลอรี่เท่าไหร่นะฮะถ้าเกิดเรากินไม่ถึงเนี่ย
ครับผม
จากเราก็บวกลบกันจาก2,000แคลอรี่ พลังงานที่เหลือเนี่ยมันจะเอามาจากร่างกายของเราที่แบบเป็นพลังงานสะสมอยู่ตามชั้นต่างๆในร่างกายเอาออกมาใช้ใช่
เหมือนกับสะสมไว้อยู่นะครับผม
อืม
วันรุ่งขึ้นมันก็จะลดไปเรื่อยๆครับผม
อ๋อ คือเหมือนว่าเอาพลังงานที่อยู่ในร่างกายโดยที่ไม่ต้องรับเพิ่ม
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อครับผม
แล้วปกติคนเราจะรับประทานได้วันละกี่แคลอรี่ครับ
โดยปกติแล้วมาตรฐานอยู่ที่2,000กิโลแคลอรี่ครับ
อ่า
ครับผม
ครับผม
แล้วตัวพี่เองครับ
ช่วงที่ลดน้ำหนักที่ทานอยู่ประมาณ600ถึง700กิโลแคลอรี่ซึ่งมันก็จะมีส่วนต่างอยู่ประมาณ1,300
อืม
ที่จะต้องเอาในร่างกายออกไปใช้ประมาณนี้ครับ
อืม
แล้วก็ในช่วงที่พี่ยังไม่ลดน้ำหนักครับเรื่องค่าใช้จ่ายในการที่ซื้อของกิน
ครับ
ต่อวันประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ตกประมาณ400ถึง500บาทต่อวันนะฮะ
400-500
โอ้
ครับต่อคน
บาทโอ้ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับพี่
<laughs> เยอะทีเดียวนะครับผม
ใช่ครับ
<laughs> แล้วในช่วงเดือนแรกเลยที่พี่เริ่มที่จะลดน้ำหนักนี่คือหักดิบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผักทุกเลย
ค่าใช้จ่ายของพี่ประมาณเท่าไหร่ในการกินแล้วมีเงินเก็บเหลือหรือเปล่าครับ
ช่วงแรกนะครับกินแต่ต้มจืดนี่เราทำให้เป็นหม้อเลย
อืม
7 วัน
มันก็ใช่7 วัน
โอ้โห
พอผักหมดก็เติมผักเข้าไปประมาณนี้หมูหมดก็เติมหมูเข้าไปกินคุ้มเลย
เรียกว่ากินคุ้มเลยทีเดียวครับ ครับผมและด้วยสังคมของปัจจุบันนะครับที่เดี๋ยวนี้อาจจะมีการเร่งรีบนะหลายคนอาจจะมีข้ออ้างที่แบบว่าไม่ค่อยมีบอกว่าไม่มีเวลาในการออกกำลังกายกันนะครับพี่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับข้ออ้างแบบว่าทุกคนที่ว่าไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายกันครับ
อ๋อครับอย่างนี้นะครับพี่คิดว่าอย่างนี้นะการออกกำลังกายเนี่ยพี่คิดว่า พี่จะจัดเป็นแบบอีเวนต์หนึ่งของ
อืม
วันเลย
ครับผม
ไม่ว่างานหนักขนาดไหนจะล็อกเวลาไว้เพื่อออกกำลังกายครับผม
แล้วคนทั่วไปครับพี่ มันจะเล่นเกม
ครับ
ดูหนังฟังเพลงเดินห้าง ควรจะแนะนำยังไงดีครับให้เขาลดน้ำหนักเพื่อที่จะออกมากำลังกาย
ในช่วงนะฮะสมมุติเป็นแบบดูทีวีตามบ้านอะไรอย่างเงี้ยฮะหลายคนก็ต้องดูอยู่แล้วนะ การออกกำลังกายหน้าทีวีเนี่ยในช่วงโฆษณาเนี่ยไม่ว่าจะนานแค่ไหนเนี่ยมันสามารถออกได้
ฮะ
ฮะมันจะมีพวกท่าการบริหารวิดพื้นมีพวกอะไรอย่างนี้เบาๆให้เราสามารถ
อืม
เอาแคลอรี่ในร่างกายออกไปได้ครับ
ก็เหมือนกับว่าดูทีวีแบบพักโฆษณาก็วิดพื้นสักนิดนึงสัก
ใช่ ใช่
ต้องทำนานขนาดไหน
10ที
ใช่ก็โฆษณานานขนาดไหนก็ไม่จำกัดนะครับแล้วแต่โฆษณาจบพออะไร
ครับ อ๋ออย่างสมมติว่าเราติดแรงเงาอยู่ปั๊บกำลังตกปุ๊บพระปุ๊บพระโฆษณาปั๊บเราขึ้นมาซิทอัพเลย
โฆษณาปุ๊บ ใช่
แล้วพอหนังมาเราก็กลับมานอน
เป็นการระบายอารมณ์ด้วย
อ๋ออินจากละครนะอะไรอย่างนี้
อ๋อโอเคเลย ครับจากละครช่วงนี้กำลังแรงกันแรงเงา
ผมและสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณพี่ปอมากเลยนะครับผมขอบคุณครับที่มาให้สัมภาษณ์กันในรายการของเราในวันนี้นะครับผม
ขอบคุณครับ